แม่ไม่รู้ว่าอาร์เนอร์ชลอตตะบะแตกหรือธาตุไฟเสียหรือเปล่า สัมภาษณ์นะครับในค่ำคืนที่ผ่านมาชวนให้หัวร้อนจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีประเด็นอะไรที่น่าหัวร้อนบ้าง ซึ่งรวมไปถึงพรีวิวด้วยครับค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลเล่นเกมนัดที่ 8 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกับคาราบักนะครับ มาดูความพร้อมแบบจัดเต็มกันหน่อยนะครับในสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ 28 มกราคมกับผมโค้ชแอคครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้า ในกรุงเทพมหานครมีหลายสาขาต่างจังหวัดมี 3 สาขาโทรสั่ง Delivery 02 105 4555 การันตีความอร่อยนะครับ ขอบคุณ Premium Craft Pizza ด้วยนะครับ นะอ่ะมาครับ ก็เริ่มต้นนะฮะข่าวแรกมาดูกันที่โปรแกรมการแข่งขันก่อนเลยนะฮะคืนนี้ตี 3นะครับเพื่อนๆฮะ ตี 3เตะพร้อมกันหมดเลย คือพอเป็นนัดสุดท้ายของรอบ league phase เขาก็ให้เตะพร้อมกันหมดเลยโอ้โห ใครจะไปนั่งดูทุกคู่ได้เนี่ยนะแต่ลิเวอร์พูลเราก็ เตะนะฮะค่ำคืนนี้เจอกับทางคาราบักนะครับ ทีมจากอาเซอร์ไบจานเตะในแอนฟิลด์นะฮะถ่ายทอดสด beIN Sport 2 ก็ใครที่สมัครสมาชิกไว้แล้วกับทาง beIN หรือทาง TrueVisions Now ก็สามารถดูได้นะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ โอเค ทีนี้เรื่องราวของลิเวอร์พูลกับคาราบักเนี่ยเรามาดูเรื่องของสถิติต่างๆนานากันนิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็ความพร้อมด้วย ไม่เคยเจอกันในรายการแชมเปี้ยนลีกมาก่อนนะดังนั้นสถิติ head to head ไม่มีฮะแต่ว่าถ้าพูดถึงตารางคะแนนเนี่ยลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ 4 ครับมี 15 แต้ม คือภารกิจของลิเวอร์พูลก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ สมมุติว่าเสมอนะอะเสมอก็มีโอกาสสูงแล้วครับที่จะเข้า 8 อันดับแรก ไปเล่นในศึกไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยไม่ต้องเพลย์ออฟจบ 8 อันดับแรกเนาะขอแค่เสมอเป็นอย่างน้อยก็น่าจะทำได้ หรือเอาจริงนะ ผลการแข่งขันนัดนี้มันจริงๆ มันไม่ได้สำคัญในแง่ของการที่ว่าจะตกรอบหรืออะไร คือเราไม่ตกรอบอยู่แล้ว คือต่อให้แพ้ แล้วไอ้ทีมด้านล่างเราชนะหมดเลยสมมุตินะ อย่างมาก เราก็อาจจะจบสักที่ 9 ที่ 10 ที่ 11 แล้วก็ไปเล่นเพลย์ออฟก็คือยังได้ไปเล่นเพลย์ออฟไปแหละ หรือ ต่อให้เราแพ้ แต่ถ้าทีมด้านล่างเรามีสะดุดบ้าง มีเสมอ มีแพ้บ้าง เราก็อาจจะยังจบภายใน 8 อันดับแรกอยู่ดี ต่อให้เราจะแพ้ในค่ำคืนนี้ เอาจริง มันไม่ได้มีความหมายแบบเยอะมากขนาดนั้นแบบโอ้โหถึงขั้นที่ว่าเฮ้ย ต้องใส่ทุกอณูทุกรูขุมขน จัดหนักจัดเต็มนะอันนี้คือในแง่ของความสำคัญบนตารางคะแนนเนาะแต่ว่าคาราบักเนี่ย เขายังต้องการแต้มอยู่เหมือนกัน เขาอยู่อันดับ 18 ครับมี 10 แต้ม คือเขาต้องพยายามจบให้ได้ภายใน 24 อันดับแรกเพื่อเล่นเพลย์ออฟ แล้วก็อันดับที่ 25 เนี่ยอย่างนาโปลีมี 8 แต้ม อันดับ 26 โคเปนเฮเกนก็มี 8 แต้มตาม 2 นั่นแปลว่าคาราบักคืนนี้ยังต้องการแต้มอยู่นะ ในใจลึกๆ เพื่อความปลอดภัยอ่ะ เขาอาจจะยังต้องการอีกสักแต้มหนึ่งเพื่อการันตีว่ายังไงเขาก็จะได้ไปเล่นเพลย์ออฟ ดังนั้นคืนนี้คาราบักยังเล่นแบบจริงจังและมีความหมายนะครับ ให้เข้าใจตรงนี้ ทีนี้เนี่ย มาดูกันที่ผลงานฟอร์มการเล่นลิเวอร์พูลเราแพ้บอร์นมัธมา ในขณะที่คาราบักเองก็แพ้ในเกมลีกให้กับคาปาสมาเหมือนกัน แพ้เกมลีกมาทั้งคู่แต่ว่าของบอร์นมัธครับ เขาไม่ใช่ของบอร์นมัธของคาราบักอ่ะ เขา rotation 11 ตัวเลยคือเหมือนทิ้งเกมลีกเลยเพื่อมาใส่กับลิเวอร์พูลในเกมนี้ แล้วก็เกมแชมเปี้ยนลีกนัดที่แล้วเนี่ยเพิ่งชนะแฟรงก์เฟิร์ตมาส่วนเราชนะมาร์เซยมาก็คือชนะด้วยกันมาทั้งคู่ ตรงนี้ก็ประมาทไม่ได้นะครับแล้วก็คาราบักเนี่ย มีผลงานที่ดีอีกอันหนึ่งคือการเสมอเชลซีได้ด้วยนะ ผมคุยกับ petrboat มาแล้วก็คือตอนที่เจอเชลซีเขาก็อุดนั่นแหละอุดเล่นโต้อุดเล่นโต้แล้วก็อุดจนอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าเชลซีไม่คมเองด้วยแต่ว่าเป็นบอลอุดนะครับเขากล้าอุดนะตรงนี้ลิเวอร์พูลต้องระวังว่าถ้าเจอบอลอุดจะเจาะเข้าหรือเปล่านะครับสำหรับการเจอกับคาราบักนะครับก็เดี๋ยวรอในค่ำคืนนี้นะฮะ ทีนี้มาดูความพร้อมกันนะครับฝั่งลิเวอร์พูลเรานะครับแหมโจโกเมสครับอาร์เนอร์บอกว่าไม่ได้เจ็บหนักอะไร แต่น่าจะฟิตไม่ทันนัดนี้ น่าจะเป็นการแค่เจ็บระยะสั้นแต่ว่านัดนี้ไม่ทัน ในขณะที่อิบราฮิมาโกนาเต้อย่างที่เราทราบกันไม่ได้เจ็บแต่มีเรื่องของงานศพคุณพ่อตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่แล้วก็ไม่ได้เล่นเกมสุดสัปดาห์ก็ยังไม่พร้อมเกมนี้เช่นกันครับอาร์เนอร์ก็บอกว่ายังไม่พร้อมต้องให้เวลาโกนาเต้อยู่กับครอบครัวก่อนซึ่งโกนาเต้ก็ยังมีปัญหายังมีเรื่อง เนี่ยเรื่องงานศพเรื่อง สภาพจิตใจอะไรแบบนี้อาจจะต้องรอลุ้นในเกมสุดสัปดาห์นี้ที่เจอกับนิวคาสเซิลว่าจะกลับมาได้หรือเปล่าสำหรับโกนาเต้นะครับ เท่ากับว่าทำให้ตอนนี้เซนเตอร์แบ็กอาชีพลิเวอร์พูลเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นก็คือเฟอร์จิลฟันไดครับ นะก็ต้องผสมแล้วครับจะผสมเป็นเอนโดลงหรือกราเฟนแบกลงหรือจะเป็นล็อบโบลงเซนเตอร์เดี๋ยวรอดูว่าอาร์เนอร์จะจัดยังไงแต่สื่อก็คาดว่าเป็นไปได้ก็น่าจะเป็นเอนโดลงนี่แหละคู่เซนเตอร์กับฟันได ส่วนเคียซ่าครับกลับมาซ้อมได้แล้วหลังจาก2นัดก่อนอันนี้ยังซ้อมไม่ได้นัดนี้ซ้อมได้แล้วครับก็น่าจะพร้อมมีชื่อบนมานั่งสำรองสำหรับเฟเดริโกเคียซ่า ส่วนฝั่งคาราบากครับไม่มีใครบาดเจ็บครับเรียกได้ว่าสภาพทีมของกุนซือกูบานอฟเนี่ย นะก็ค่อนข้างพร้อมเลยนะครับไร้ตัวบาดเจ็บ นะ ก็รายชื่อที่คาดนะครับของทั้ง2ทีม ของคาราบักเนี่ยไม่รู้จักครับนะ มีดูรันไหนก็ไม่รู้นะเอ้ยขอเช็คนี่มันใช่จอห์นดูรันมั้ยอ๋อไม่ใช่คลามิโอดูรันชื่อคล้ายกันนึกว่าเป็นไอ้จอห์นดูรันที่แบบเคยอยู่พรีเมียร์ลีกมาก่อนนะฮะ เนี่ยโอ้ก็ไม่ค่อยรู้จักครับเอาเป็นว่าแต่ประมาทไม่ได้ส่วนลิเวอร์พูลเราก็อาจจะเป็น 4-2-3-1 แบบนี้หรือเปล่านะครับอาริซงเบเกอร์เฝ้าเสาคู่เซนเตอร์เป็นเอนโดฟันไดนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายขวาก็เป็นเคอร์เคสฟิมปงหรือจะเปลี่ยนเป็นร็อบโบบ้างไหมอันนี้ต้องรอดูนะครับส่วนคู่มิดฟิลด์นะครับเป็นแม็กคลิสเตอร์กับกาเฟนแบกนะครับ แล้วก็แนวรุกครับมีเวียตโซบอสไลซาร่าแล้วก็เอกิติเก้คือเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นเซตนี้ไหมแต่เอกิติเก้น่าจะตัวจริงแน่ดูทรงแล้วต้องกลับมานะแล้วก็ พักตัวผู้เล่นเยอะไม่ได้เท่าไหร่เพราะว่าลิเวอร์พูลเองก็มีเรื่องของการตัวเจ็บเยอะความอ่อนล้านักเตะก็สะสมเยอะต้องรอดูว่าจะ rotation ได้สักกี่ตำแหน่งแต่จริงๆเนี่ยนัดอย่างเงี้ย คนที่เป็นสำรองในนัดก่อนๆหน้าอย่างเช่นโจนเคียซ่าเอ็นกูโมฮาก็ควรได้ลงบ้างนะ ควรได้ลงบ้างเดี๋ยวรอดูว่าอาร์เนอร์เขาจะจัดทัพยังไงในค่ำคืนนี้นะฮะเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรลองแสดงความเห็นกันเข้ามานะครับหลังเกมก็เดี๋ยวไลฟ์สดมาเจอกันนะครับ คืนนี้เตะตี 3เหมือนเดิมนะอย่างที่บอกนะฮะใช่ไหมอ่ะทีนี้ สัมภาษณ์ครับของกุนซืออาร์เนอร์ชลอตนะ ที่เพื่อนๆต้องเอามือจับเก้าอี้ไว้ถ้านั่งเก้าอี้นั่งบนรถจับแฮนด์จับที่จับอะไรให้ดีนะฮะเพราะว่าเราอาจจะหัวร้อนได้นะแล้วก็ระวังนะครับคอมพิวเตอร์ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้ากำลังจะดับเนี่ยต้องเตรียมตัวให้ดีนะฮะเพราะว่าเราอาจจะหัวร้อนได้เหมือนกันนะครับซึ่ง อันนี้จะไม่ทำให้เราหัวร้อนถ้าเกิดว่ามีไฟตกไฟดับไฟกระชากนะครับเครื่องสำรองไฟนะครับ ETECH E-Sport Series นะครับนะไม่ว่าจะดูบอลเล่นเกมดูหนังฟังเพลง ในคอมพิวเตอร์ที่คอมแรงๆคอม PC PS5 อะไรพวกนี้นะครับประหยัดไฟแบต2ก้อนเป็น UPS แบบ Pure Sine Wave นะครับสำรองไฟได้นานป้องกันไฟตกไฟเกินไฟกระชากได้แบบครบถ้วนมีตั้งแต่ขนาด 1,200 VA ถึง 2,000 VA ซื้อได้ที่ Advice ทุกสาขานะครับหรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้ที่ผมเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้หรือสแกน QR Code ด้านซ้ายมือนี้ก็ได้ครับพอตอนสั่งซื้อเนี่ยแคปใบเสร็จเอาไว้แล้วก็ส่งไปเลยบอกว่ามาจากช่องโคตรแอ็คนะ จะได้รับประกันเพิ่มครับฟรีครับจากปกติได้2ปีแต่ถ้าบอกมาจากช่องโคตรแอ็คฟรีประกันเป็น3ปีไปเลยสำหรับเครื่องสำรองไฟ ETECH E-Sport Series ตัวนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ สั่งซื้อเอาไว้ให้นะฮะ โอเคทีนี้มาดูกันที่ กุนซืออาร์เนอร์ชลอตนะครับกุนซืออาร์เนอร์ชลอต สัมภาษณ์ครับโอ้โห มีหลายเรื่องผมบอกเลย นะ เอาไล่ไปเลยแล้วกันนะเพราะผมแปลมาเยอะมาก เขาบอกว่า เรื่องเสียงวิจารณ์ตอนนี้มันเยอะมากเกี่ยวกับตัวคุณเกี่ยวกับทีมเงี้ยคุณ มีวิธีจะทำไงที่จะแบบลบกลบเสียงวิจารณ์อะไรพวกนั้นนะครับอาร์เนอร์ก็บอกว่าโอ้มันยากมากๆเลยนะที่เราจะกลบเสียงวิจารณ์ตอนนี้ได้ เพราะตำแหน่งในลีกเนี่ยเราไม่ได้ใกล้เคียงกับการลุ้นแชมป์เลย และต่อให้เราจะชนะ เกมมาบ้างก่อนหน้านี้ แต่พอความพ่ายแพ้เกิดขึ้นเสียงวิจารณ์ก็จะกลับมาเราทำได้เพียงแค่ต้องปรับปรุง ผมเชื่อว่าทีมเรายังประสบความสำเร็จได้ ผมคิดว่าพื้นฐานระหว่างกรอบเขตโทษเราทำได้ดีอ่ะ ผมจะอธิบายคำว่า between two box box ก็คือกรอบเขตโทษสองฝั่งเนาะฝั่งเราฝั่งคู่ต่อสู้ between คือระหว่างนั้นก็คือพื้นที่ตรงที่ไม่ใช่กรอบเขตโทษสองฝั่งอะตรงระหว่างตรงกลางเนี่ยอาร์เนอร์บอกว่าเฮ้ยเราทำได้ดีการครองบอลเนี่ย between the box เนี่ยทำได้ดีแต่ปัญหาของเราคือ บล็อกทั้งสองอันกรอบเขตโทษทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งที่เราจะบุกใส่คู่ต่อสู้หรือฝั่งที่คู่ต่อสู้จะบุกใส่เราเรามักมีจุดที่ไม่ balance นะ disbalance เขาใช้คำนี้นะก็คือไม่สมดุลไม่ลงตัวอยู่บ้างเหมือนกันตรงนี้ต้องปรับปรุงแก้ไขนะถ้าเราปรับปรุงจุดนี้ได้เราก็อาจจะมีซีซั่นที่พิเศษได้เป็นซีซั่นที่ยอมรับได้ แต่ถ้าแก้ไม่ได้เราก็อาจจะเจอปัญหาแบบนี้ไปจนจบซีซั่น โอเค ไอ้ตรงนี้ผมก็รู้สึกว่ายังไม่ได้เป็นสัมภาษณ์อะไรที่ทำให้แฟนบอลหัวร้อนเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวมันจะมีจุดที่แบบแฟนบอลในโลกออนไลน์ทั้งไทยทั้งเทศต่างหัวร้อนกันเยอะมากๆ เรามาไล่เรียงกันมาดูต่อมาครับ เขาบอกว่า ถ้าถามว่า ผมมีชุดความคิดตัวเองบ้างไหม ว่าผลงานประมาณไหนที่จะพอรับได้ว่าโอเค มาตรฐานปีนี้จบประมาณนี้ก่อนก็โอเค ผมมีนะ ผมมี opinion ของผมเอง มีความคิดของผมเองเนี่ยอาร์เนอร์บอกนะ แต่ผมไม่พูดหรอก ผมจะไม่แชร์ให้ฟัง ผมจะไม่พูดให้ฟังหรอก เพราะว่าคนทั่วโลกก็มักจะพูดแค่ว่าเราซื้อตัวผู้เล่นมา 450 ล้านปอนด์ แต่พวกเขาลืมไปว่าเราขายไป 300 ล้านปอนด์ เกือบ300ปอนด์เกือบ300 ล้านปอนด์ เราอยากจะแข่งขันในทุกๆรายการนั่นแหละ และสำหรับพรีเมียร์ลีกแล้วมันคือรายการที่ลิเวอร์พูลมีการวางเป้าหมายไว้ตลอด แต่ว่า 3 ปีที่ผ่านมา เราได้แชมป์พรีเมียร์ลีก 1 สมัย ลีกคัพ 2 สมัยพรีเมียร์ลีก 1 สมัย ลีกคัพ 1 สมัย ภายใน 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย หรือถ้าคุณดู 30 ปีที่ผ่านมา 30 ปีที่ผ่านมาลิเวอร์พูลคือตั้งเป้าพรีเมียร์ลีกตลอดนั่นแหละ แต่ได้พรีเมียร์ลีกแค่ 2 จาก 30 กว่าปีหลังสุด ซึ่งดังนั้นเนี่ยการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกมันไม่เคยง่าย ดังนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีผลงานขั้นต่ำที่พอรับได้สำหรับซีซั่นนี้ แต่ผมจะไม่ขอพูดเขาก็พยายามย้ำเรื่องนี้ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ฮะ บอกเลยว่าแฟนบอลไม่ลืมนะฮะ อาร์เนอร์ชลอตจะพูดอะไรเนี่ยนะครับ ตอนที่ได้แชมป์ลีก อาร์เนอร์ชลอตเล่นวลีคำนี้ครับว่า มันไม่ใช่แชมป์ที่ 2 ในรอบ 35 ปี นี่คือแชมป์ที่ 2 ในรอบ 5 ปีมากกว่า พูดหอมหวานเลยตอนได้แชมป์ก็คือ อย่าไปคิดว่า 2 จาก 35 ให้คิดว่า 2 จาก 5 เพื่อนๆ เข้าใจความต่างไหม แต่มาวันนี้วันที่ฟอร์มไม่ดีอาร์เนอร์ย้อนกลับคำพูดตัวเอง ไปพูดว่านี่คือ we is done is twice in 30 years นะครับ เราทำแชมป์ลีกได้ 2 จาก 30 ย้อนคำพูด ซึ่งแฟนบอลถึงขั้นแคปเลยครับว่าสล็อต เองเคยพูดอะไรไว้แฟนบอลจำได้หมดนะเป็นคลิปก็มีบางคนบอกว่า ฮะ ทำไมอะไรเปลี่ยนแปลงไปวันนั้นคุณพูดอีกแบบ นี่วันที่ได้แชมป์ลีก นี่ second in second in 35 เห็นไหม นี่อาร์เนอร์เคยพูดเอาไว้ ก็เลยโดนแฟนสวนเรื่องนี้เหมือนกัน นี่คืออย่างแรกครับว่า เอาแล้ว คือจะพยายาม คือมันมองได้สองแบบนะ คือจะมองว่าอาร์เนอร์พยายามจะสื่อแหละว่า จริงๆเป็นแชมป์ลีกมันยาก ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ง่ายเหมือนปอกกล้วยอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าแฟนบอลก็อาจจะมองไปอีกแบบหนึ่งได้ว่า เฮ้ย หรืออาร์เนอร์พยายามจะแก้ตัวว่าแบบ เนี่ยที่ผ่านมา 30 ปี ได้แค่ 2 เองดังนั้นมันก็ต้องมีขั้นต่ำบ้างว่าถ้ามันไม่ได้มันก็ต้องมีขั้นต่ำว่าอาจจะจบ top four หรืออะไรแบบนี้หรือเปล่า มันก็จะมองได้ 2 แบบว่าเขาพยายามจะหาทางปกป้องตัวเองในแง่นี้ไหม อันนี้คือข้อแรก เท่านั้นยังไม่จบครับ อีกอันหนึ่งที่แฟนบอลรู้สึกแบบ เปเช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 มึงพูดถึงเปเชอีกแล้ว ประสาทแดกแล้ว ประสาทแดกแล้ว ครับ พูดถึงเปเชอีกแล้วครับเมื่อคืนนี้ แม้ว่าจะยังไม่ได้พูดแบบตัวแบบ คือไม่รู้ในหัวมีอะไรชอบพาดพิงไปถึงนะเอางี้เขาบอกว่า ผมมีอีกความเห็นหนึ่งที่ผู้คนอาจจะไม่ชื่นชอบเท่าไหร่ แต่หนึ่งในเหตุผลที่เราได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นที่แล้ว เพราะเราเจอเปแอสเชรอบ 16 ทีมสุดท้าย เราเจอเปแอสเชรอบ 16 ทีมสุดท้าย แล้วเราก็ตกรอบ จากนั้นโปรแกรมของเราก็เบาลงทันที โปรแกรมเราเบาลง ก็เลยทำให้ หลังจากนั้นเราเตะแค่สัปดาห์ละนัดสัปดาห์ละนัดมันเลยทำให้เราเตรียมทีมเล่นในพรีเมียร์ลีกได้ง่ายขึ้น ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงฮะเปิดของ พอจอยก่อน ผมต้องอ้างอิงเลยเพราะว่าพอจอยเขียนเลยว่าเฮ้ย สล็อต ประหลาด ดูครับ เขาบอกว่าสล็อตแสดงความเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่อ้างอิงว่าเฮ้ยเพราะตกรอบเลยทำให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ง่ายขึ้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลได้เป็นแชมป์ลีกได้ง่ายขึ้นแต่มันไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะว่า เราเจอกับเปแอสเชเดือนอะไรครับเดือนมีนาคมช่วงเดือนมีนาคมนั้นลิเวอร์พูลครับเขาบอกลิเวอร์พูลนำอาร์เซนอล12แต้ม เตะไปเกือบ30นัดแล้ว20ไปปลาย28 29นัดแล้วนำอาร์เซนอล12แต้มครับเพื่อนๆฮะ นั่นแปลว่าคุณนำอาร์เซนอลห่างอยู่แล้ว ต่อให้จะตกรอบเพราะเปแอสเชหรือไม่ตกรอบเพราะเปแอสเชตอนนั้นก็ไม่ เขาก็เชื่อกันว่าไม่เกี่ยวขนาดนั้นแล้วคุณอ้างอิงเปแอสเชอีกแล้วนี่คือสิ่งที่คนก็รู้สึกว่าเฮ้ย ประหลาด อีกแล้วฝังหัวเหรอนะฮะ ตอนนี้ฮะมีคนในโลกออนไลน์อันนี้ฝรั่งทำนะครับ ว่าในหัวของเขาอะมีประมาณนี้นะเพื่อนๆดู เวลาจะสัมภาษณ์สื่อแต่ละที PSG twice in 30 years นะ Low block กักโป Nottingham Forest นะ no sub until 80 minutes ก็คือเราไม่มีตัวเปลี่ยนก็เลยไม่ค่อยอยากเปลี่ยนตัวอ่ะ PSG แล้วก็มี PSG ฝังใน cerebrum อีกนิดนึงแล้วก็มีกักโปฝังอยู่ตรงท้ายทอยนะฮะ แล้วก็มีบางคนแซวมีคนไปทำภาพเพิ่มนะว่ามีอันนึงต้องใส่ด้วยว่า fuck เคียซ่า <laughs> ก็คือแบบกูไม่ให้เคียซ่าลงอะไรแบบนี้นะฮะ คือ โอ้โห มันเกินต้านไปแล้วครับตอนนี้ผมบอกเลยครับอาร์เนอร์ชลอตครับ มาสัมภาษณ์เขาดูประหลาดประหลาดในหลายๆประเด็นอ่ะอีกอันนึงอันนี้อาจจะโอเค บางอันเราก็ต้องพยายามทำตัวเป็นกลางหรือว่าแบบพยายามฟังเขาอ่ะ บางอันเราก็เข้าใจได้อ่ะอย่างนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเริ่ม rotation ไม่ได้เพราะว่าเราเจอปัญหาตัวเจ็บและขุมกำลังเราก็มีให้เลือกน้อยมีตัวเจ็บยาวด้วยทำให้ขุมกำลังเหลือน้อยเนาะนั่นทำให้เกมล่าสุดกับบอร์นมัธผมไม่สามารถส่งเอกิติเก้ลงตัวจริงได้ เขาเนี่ยเพิ่งเล่นเกมกับหมากเซยมาหมาดๆแล้วก็มีเวลาพักน้อยมาก ถ้ามีเวลาพักเพิ่มอีกสักวัน2วันผมอาจจะส่งเขาตัวจริงต่อเนื่องได้เลย นะเพราะว่าเราต้องใช้งานเขาระมัดระวังเพราะเรามีเขาเป็นกองหน้าคนเดียวเห็นไหมบางเรื่องเขาพูดโอเคเราก็ต้องบอกเขาก็มีเหตุผลเราก็ต้องฟังใช่ไหมเขาบอกว่าหรือจะเป็นฟิมปงที่ไม่มีตัวเปลี่ยน นะเขาเล่นต่อเนื่องมาหลายนัดแล้วแต่ผมส่งเขาลง90นาทีไม่ได้ ทุกนัดไม่ได้ เราไม่มีตัวเปลี่ยนแล้วเราก็ต้องแบบพยายามเซฟร่างกายนักเตะนี่คือเหตุผลที่ผมชื่นชมเคารพนักเตะที่อดทนฝืนเล่นกันต่อเนื่องในช่วงสถานการณ์ยากลำบากแบบนี้ ผมไม่ได้หมายความว่าเราไม่ควรโดนวิจารณ์เราก็ควรโดนวิจารณ์กับผลงานที่เกิดขึ้นแต่เราเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก หลายครั้ง เราโดนยิงท้ายเกมอะไรแบบนี้ ซึ่งผู้เล่นบางคนอ่ะควรจะโดนถอดออกมาก่อนแล้วเพราะด้วยความอ่อนล้าแต่เราไม่มีตัวเปลี่ยนถ้าแฟนบอลเข้าใจว่าเรากำลังเจอกับความยากลำบากเจอกับปัญหาอะไรพวกเขาคงเข้าใจทีมมากขึ้น มันจะมีประโยคนึงเนี่ยเพื่อนๆดูตามภาพนี้เลยนะ if the people นะ no new น่าจะ new นะแปลว่ารู้อ่ะ เป็นช่อง2ช่อง3ของคำว่ารู้อะก็คือเขาบอกว่าถ้าผู้คนรู้ว่าเรากำลังเจอกับปัญหาอะไรอยู่นะเข้าใจมากขึ้นนะ understand มากขึ้นก็จะเข้าใจในการตัดสินใจที่เราทำมากขึ้นว่าบางนัดไม่ส่งคนนั้นคนนี้ลงเพราะอะไรอ่ะเนี่ยอันเนี้ยพอเขาอธิบายเป็นเหตุและผล ผมก็ว่า มีบางอย่างที่เราเข้าใจได้เห็นไหม แต่บางอันที่เขาพูดมามันประหลาดก็หลายอัน แล้วปีที่แล้วเขาไม่เป็นแบบนี้แต่เนี่ยเขาเป็นช่วงนี้อ่ะช่วงที่ตะบะแตกอะนะฮะ กลืนคำพูดตัวเองก็หลายอันนะครับนี่ก็คือทำให้เมื่อวานนี้ในโลกออนไลน์ก็คือ ไล่กุนซือปกติก็ไล่อยู่แล้วแต่เมื่อวานนี้ก็คือแบบปลดเถอะปลดเถอะแต่เราไม่ได้มีอำนาจตรงนั้นนะครับ รอดูค่ำคืนนี้ครับเจอกับคาราบักจะเป็นยังไงนะฮะ คือแม้ว่าผลการแข่งขันมันอาจจะไม่ได้มีผลต่อการเข้ารอบอะไรขนาดนั้นแต่ว่า เชื่อเลยถ้าผลแพ้ก็ไม่ดีอะคาบ้าน หรือแม้กระทั่งเสมออย่างเงี้ยนะก็รอดูว่าจะเป็นยังไงนะทีนี้ร็อบโบ้นะครับ อาร์เนอร์บอกว่า คาดการณ์นะนักข่าวก็ถามว่าเนี่ยมันมีข่าวนะว่า ทีมอาจจะไม่ขายร็อบโบ้ให้สเปอร์แล้วใช่ไหม อาร์เนอร์ก็บอกว่าอ่ะไม่สามารถพูดเป็นคำแบบชัดๆได้แต่ขอพูดเป็นประมาณนี้แล้วกันว่า I expect นะผมคาดว่าแอนดี้โรเบอร์สันเนี่ย to stay at Liverpool แอนดี้โรเบอร์สันเนี่ยจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป ก็คือคาดว่ามันจะไม่ได้ย้ายในเดือนนี้แหละก็จะได้อยู่กับต่อจนจบซีซั่นเป็นอย่างน้อยนะครับก็ตามนั้นเลยส่วนอีกคนหนึ่งคือชาเก้เนี่ยมีในบทความของ The Times พอจอยเมื่อสักครู่นี้เลยเขียนอยู่นิดนึงเหมือนกันว่าชาเก้เนี่ย is under consideration for Liverpool in the summer ก็คืออยู่ในข่ายพิจารณาในตำแหน่งเซนเตอร์ด้วยดังนั้นเนี่ยเป็นการ confirm จากทั้งพอจอยลุยส์สตีลแล้วก็โรมาโนว่าลิเวอร์พูลสนใจ ตัวของชาเก้จริงๆแต่ว่าต้องลุ้นแหละว่าอย่างที่บอกเลย เป็นยังไงคือ โรมาโนย้ำล่าสุดว่าลิเวอร์พูลติดต่อหาเอเย่นต์นักเตะเชลซีติดต่อหาเอเย่นต์นักเตะบาเยิร์นติดต่อหาเอเย่นต์นักเตะแต่ว่าเชลซีจะ advance กว่าหน่อยคือคุยแบบคืบหน้า นะ รวม เชลซีกำลังพยายามที่จะเซ็นเลย แต่ว่าทางแลนส์ไม่อยากปล่อยในตอนนี้อยากปล่อยซัมเมอร์มากกว่า คือ ถ้าดีลล่มไปรอลุ้นในซัมเมอร์ก็จะมีหลายทีมที่สนใจลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่า น่าสนใจว่าประโยคที่โรมาโน่พูดอ่ะเหมือนให้เราจับตาดูว่าเฮ้ยมันอาจจะเกิดขึ้นในมกราคมนี้ด้วยหรือเปล่า แต่ว่าผมว่าไม่นะ คือแลนส์เขาไม่อยากขายมกราแล้วเขาตั้งค่าตัวไว้แพง ดังนั้นต้องไปรอลุ้นในซัมเมอร์ค่าตัวจะลดลง เนี่ย คือลิเวอร์พูลเราจะไม่ซื้อตัวแพงๆที่เป็นนักเตะอายุไม่เยอะ นึกภาพใช่ป่ะ แบบยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองขนาดนั้น แต่ถ้าราคาถูกมาหน่อยเราจะซื้อได้ แต่อย่างเงี้ยราคาตั้งไว้แพงโอเวอร์50-60 ล้านอย่างเงี้ยลิเวอร์พูลคงไม่ซื้อในมกราแน่แต่ให้รอลุ้นในซัมเมอร์ครับสำหรับ เชเรมี่ชาเก้นะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันง่ายๆ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ สามารถสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องคอนแอคได้หนึ่งช่องทาง หรือ donate Super Chat Super Sticker ก็ได้วันนี้หมดเวลาครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ